สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ พบกับช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรนะคะ อันนี้เป็นเวลา 8:30แล้วนะคะ แดดเพิ่งออกนะคะทุกคนดู เดี๋ยวมาให้อาหารกบแล้วก็จะพาทุกคนแวะไปดูหอยเชอรี่กันนะคะ ไปดูพี่เชอรี่กันทุกคนดู โอ้น้ำเยอะมากนี่ค่ะ กองกันที่โฟมเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้นี่ทำไมมันจับคู่กันทุกคนดู ทุกคนค่ะช่วยบอกเราด้วยนะคะ คือกบมันกอดกันแบบนี้ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะคะ อันนี้คือเขาพร้อมผสมแล้วใช่ไหมคะนี่ เขาหาคู่มาในเกาะหลังกันนะคะ 2 ตัว 3 ตัวนะคะนี่ เป็นบ่อใหญ่ของเรานะจ๊ะ โอ้ขี้ไคลน้ำก็เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือน้ำเยอะเกินไปนะคะ ต้องปล่อยน้ำออก เดี๋ยวเขาจะมาปล่อยน้ำออกทีหลังนะคะนี่ เดี๋ยวมาส่องดูฮวกก่อนนะคะ แล้วก็จะพาไปที่บ่อหอยเชอรี่อ้าวฮวกหายไปไหนหมด โอ้ยตายหมดแล้วพี่น้องฮวกข่อยนึง กินกันเองนะจ๊ะ ทุกคนดูจากฮวกที่เราถ่ายคลิปตั้งแต่แรกๆเยอะๆตอนนี้คือน้อยมากเลยนะคะ นี่มันจะถึง200ตัวหรือเปล่าที่มันยังมีชีวิตอยู่ตายแล้วนี่ เห็นไหมนี่ ตายแล้วนะคะ ป้าเขาบอกว่าฮวกเนี่ยต้อง เอาออกนะคะ ต้องหาที่ตักหรือว่าต้องช้อนออกนะคะ ตัวที่มันใหญ่ ให้ตักแยกออกไปไว้บ่อต่างหากนะคะ ถ้าไม่แยกออกไม่งั้นมันก็จะกินตัวเล็กหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังเล็กอยู่นะคะ ทุกคนไม่รู้จะตักยังไงบ่อนี้น้ำเยอะมากนะคะเนี่ย แล้วมันก็เป็นน้ำขี้ไคลสีเขียวแบบนี้นะคะ เราไปดูของป้าก็สีเขียวเหมือนกันนะคะ เขียวกว่าเราอีก เพราะว่ามัน เขียวจากหัวอาหารนะคะ อันนี้ยังไม่ได้หัวอาหารเดี๋ยวจะเอาหัวอาหารมาให้นะคะนี่ เดี๋ยวไปให้อาหารแล้วก็จะ ไปดูพี่เชอรี่กันนะคะ ทุกคนไปดูพี่เชอรี่พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอให้อาหารฮวกก่อนนะจ๊ะ รู้สึกว่าวันนี้มีลมนะคะ บรรยากาศดีเมื่อวานร้อนนะคะ ทั้งแดดแล้วก็ร้อนมากๆเลย ทุกคนดู เดี๋ยวจะให้ดู มีไก่มาไข่ตรงนี้ด้วยจ้า นี่ค่ะทุกคน ได้4ฟองแล้วนะคะ มาไข่ตรงข้างบ่อกบของเรา เดี๋ยวให้อาหารกบก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะกำลังกินหัวอาหารทุกคนดู ถ้าอากาศร้อนเนี่ยขี้ไข่มันจะเยอะมากนะคะนี่ เดี๋ยวรอ ตอนนี้ก็คือรอกั้นบ่อให้มันเสร็จนะคะ จะได้ย้ายกบฝั่งนี้ออกนะคะ ย้ายออกทั้งหมดเลยนะคะ ฝั่งนู้นด้วยนะคะ จะย้ายมาไว้ล็อกตรงนี้นะคะ เป็นล็อกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ ไซส์ขนาดนี้เราจะทำการแยกไซส์นะคะ แยกตัวผู้ตัวเมียออกนะคะ ไว้ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้านะคะนี่ กำลังกินอาหารนะคะนี่ แล้วก็จะตากบ่อตรงนี้คือปล่อยน้ำบ่อให้แห้งเลยนะคะ ให้ขี้ไคลแห้งแล้วก็จะมาขัดมาถูมาล้างเตรียมกั้นนะคะ เพื่อเตรียมอนุบาลฮวกรุ่นต่อไปนะคะ เนี่ยรุ่นที่อยู่ในบ่อนี้นะคะ ถึงเวลากินอาหารแล้ว เห็นไหมคะทุกคน โอ้ เราจะตักออกยังไง นี่นะคะ เหมือนกับที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้ว่าป้าบอกว่าตัวไหนที่มันใหญ่เนี่ย มันจะกินตัวเล็กนะคะ ให้เอาที่ตักมาตักออกนะคะ ให้มาช้อนมาตักออกแยกไปไว้อีกบ่อต่างหากนะคะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะกินหมดเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย มันเริ่มหมดแล้วนะคะนี่ จากที่เราเห็นฮวกเยอะๆนะคะ เหลือน้อยมาก นี่นะคะ นี่กำลังกินตัวเล็กเลยนะทุกคนเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะนี่กำลังกินตัวเล็กเลยเนี่ย หัวอาหารไม่ค่อยกินนะคะ ถ้ามันกินตัวเล็กไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาเปิดน้ำใส่ด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวทำเสร็จทำนู่นทำนี่เสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังล้างบ่อหอยพี่เชอรี่อีกหนึ่งบ่อแล้วกำลังเปิดน้ำใส่ในบ่อนะคะ ตอนนี้ก็สายยางยังไม่ว่างนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะมาเปิดน้ำใสเพิ่มออกซิเจนให้ฮวกด้วยนะคะนี่ ถ้าไม่เพิ่มตายนะคะ แดดร้อนขนาดนี้ร้อนมากๆเลย อ๋อ มันกินตัวเล็กอีกแล้วจ้า ทุกคนเห็นกันหรือเปล่า หมดแล้วหัวข่อยพี่น้อง จากหลายๆนี่เหลือนิดเดียว จากหัวหลายๆนี่เหลือนิดเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นตอนเช้านะคะ คลิปพาทุกคนลัดเลาะรอบบ้านนะคะ ให้อาหารกบแล้วก็จะพาไปดูพี่เชอรี่ อันนี้ที่พริกของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บพริกด้วยนะคะ ทุกคนเริ่มสุกแล้ว นี่ค่ะ เก็บไปตากแดดไว้นะคะ ทำพริกแห้งไว้กินนะคะ นี่ พอได้กินนะคะ พริกก็ไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ อยู่ทนอยู่นานนะคะ ปลูกได้1 ปีแล้วเนี่ย มะละกอก็มีนะคะ ทุกคนนี่เหลือมะเขือเทศนะคะ ตอนนี้ปลูกไว้แต่ว่าไก่มันเขี่ยนะคะ ต้องปลูกใหม่นะคะมะเขือเทศ ข้างๆบ้านของเราเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้โห กล้วย มีกล้วยด้วยนะจ๊ะ นี่ กล้วยหอมหรือเปล่าที่เราถ่ายคลิปไปครั้งก่อนที่อันนี้คืออยู่ข้างบ่อหอยพี่เชอรี่ของเรานะคะ อันนี้ต้นใบผงชูรสนะคะนี่ นี่นะคะ บ่อนี้กำลังล้าง ล้างแล้วนะคะ นี่กำลังเปิดน้ำใส่นะคะ อันนี้เป็นบ่อพี่เชอรี่เหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อตรงนู้นนะคะ บ่อที่มีหลังคา ไปดูพี่เชอรี่กัน เราได้พี่เชอรี่สีทองมาด้วยนะคะ เราได้มาจากหนองน้ำนะคะ เราไปหาปลาเราก็เลยได้พี่เชอรี่มา คิดว่าน่าจะเป็นเชอรี่สีทองนะคะ เพราะว่าตัวมันเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนกับที่เขาขายกัน อันนี้เป็นมะเขือขมนะคะ นี่ ใส่ ส้มตำอร่อยมากนะคะนี่ โอ้ต้นนี้ก็ดกมากเลยจ้าพริกพอได้กินนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวจะมาเก็บนะคะ เก็บพริก อันนี้ต้นมอนนะคะ หรือว่ามัชเบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นมอนใบนะคะนี่ ใบหม่อนที่เขาใช้เลี้ยงไหมที่ทอเป็นผ้าไหมนะคะ นี่สิ้นผ้าไหมเนี่ย ใช้ใบอันนี้เลี้ยงนะคะนี่ ใบหม่อนใหญ่นะคะ ไว้ใช้เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ อันนี้ก็ต้นชะอมเล็กๆของเรานะคะ น้ำลดอีกแล้ว จะเห็นกันหรือเปล่าเนาะนี่น้ำลดแล้วนะคะ โอ้ย ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มีปลาด้วยนะคะ ปลาเนี่ยเราเอามาปล่อยไว้นะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนจะเห็นพี่เชอรี่กันหรือเปล่า มันจะอยู่ ใต้นี้นะคะ เดี๋ยวดูก่อน เมื่อกี้มีปลาขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาดุกหรือว่าปลานิลนะคะ เพราะว่าบางทีเราเอาปลาเนี่ย เราไปตกปลามาอย่างนี้นะคะ ตกปลามาที่สระของเรา เราก็ลองเอามาปล่อยไว้ที่บ่อซีว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะคะ เห็นหนึ่งตัวนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะคะ ไหนดูซิ โย้ยน้ำมันแห้งแล้วนะคะนี่ ขึ้นมาน้ำแห้งนะคะนี่ บ่อพยางก็รั่วนะคะนี่ ต้องเปิดน้ำใส่เพิ่มนะคะ ให้มันเต็ม เดี๋ยวจะให้ดูพี่เชอรี่นะคะ นี่เจอแล้วเจอแล้วกำลังกินใบไม้อยู่เลยนะคะ นี่ ตัวใหญ่มากนะคะทุกคนนี่ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ดู เขากำลังกิน นี่ ใหญ่ไหมจ๊ะ พี่เชอรี่เนี่ยเราได้มาใหม่นะคะ ตัวนี้ ไปหาปลาที่หนองน้ำนะคะ ก็เลยเก็บเข้ามาเลี้ยงนะคะนี่ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราเอามาปล่อยไว้มันเป็นเปลือกแบบว่าสีเหลืองทองหมดเลยนะคะ มันใช่พี่เชอรี่สีทองหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะหาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ แต่มันเหมือนลักษณะตรงที่เขาขายอยู่ตาม ตาม Facebook นะคะ ตามกลุ่มเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ อันนี้ไม่ใช่พี่เชอรี่สีทองนะคะ สีทองจะเป็นเปลือกสีเหลืองๆนี่ ใหญ่จริง โอ้ยไปตาก้อยแซ่บเนอะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำคลิปก้อยหอยนะคะนี่ ใหญ่มาก ใหญ่มากจ้า เยอะมากเลยนะคะ เขากำลังกินใบไม้นะคะนี่ กินจอกแหนของเรานะคะ ใกล้จะหมดบ่อแล้ว เยอะมากนะคะทุกคนเนี่ย มันอยู่ตรงข้างล่างเลยนี้นะคะนี่ บ่อนี้ไม่มีกุ้งแล้วนะคะ บ่อที่ทุกคนได้ดูกันบ่อนี้นะคะ ที่มีกุ้ง แต่ว่าตอนนี้กุ้งมันตายหมดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าอากาศมันร้อนนะคะ ต้องเอากุ้งมาปล่อยใหม่นะคะนี่ บ่อที่มีกุ้งมีอะไรเนี่ยคือบ่อนี้นะคะ อยากรู้จังเลยนะคะ ว่าอยู่ในบ่อเนี่ยมีปลาอะไร ปลานิลหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ แต่มันมีปลานะคะ ที่บ่อตรงนี้น่ะ บ่อที่เราถ่ายคลิปนี่ทำอะไรกันไหนดูสิจ๊ะ อ๋อเขาจับที่ขอนไม้นะคะ ทุกคนดู ไหนดูสิ นี่ เดี๋ยวขอดูเธอหน่อยสิ ใช่ไหมคะทุกคนเนี่ย ใช่เชอรี่สีทองไหมคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ตัวใหญ่นะคะบ่อนี้ โอ้โห แน่นมากจ้า ใช่ไหมคะ ใช่เชอรี่สีทองหรือเปล่าคะเนี่ย เชอรี่สีทองที่เราเห็นเขาขายตาม Facebook หรือว่าตามกลุ่มเลี้ยงหอยเชอรี่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เปลือกเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะนี่ จะเป็นสีเหลืองเลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเชอรี่สีได้มาเยอะนะคะนี่ ได้มาจากหนองน้ำที่ไปหาปลาเหมือนกัน ได้เยอะมากๆเลยนะคะนี่ ก็เลยเลี้ยงไว้นะคะ เลี้ยงไว้ให้เขาออกลูกนะคะ จะได้มีพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นเชอรี่สีทองนี่นะคะ ปล่อยก่อนนะจ๊ะ เยอะมากนะคะ บ่อนี้จะเป็นหอยไซส์ขนาดนี้เลยนะคะ ตัวใหญ่ เหมือนกับว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะนี่ ปล่อยลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่เนาะ เยอะมาก เห็นไหมคะนี่กำลังจะขึ้นไปไข่นะคะ ทุกคนดู โอ๊ย เยอะมากๆเลยนะคะ เช้าวันนี้ก็จะลัดเลาะรอบบ้านนะคะ พาไปดูกบ พาดูพี่เชอรี่นะคะ รอบบ้านของเรานะคะกำลังขึ้นมากินจอกแหนนะคะ ทุกคนเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนดูไข่ โอ้โห มันไต่ขึ้น โอ้ยข่อยก็สิตก พี่น้องเอ้ย นี่นะคะ โอ้ย ไข่ยาวมากเลย นี่ เราต้องเอาใบมะพร้าวใส่ด้วยนะคะ ทุกคน ทุกคนคิดเหมือนเราไหมคะนี่ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เก็บไปอนุบาลไว้นะคะ โอ้ ไข่ยาวมาก โอ้ย แต่โอ้ย มันเพิ่งไข่นะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะคะนี่ ไข่ยาวมากเลยจ้า สงสัยจะเป็นไข่พี่เชอรี่ตัวใหญ่นะคะ ไม่เคยเห็นไข่เชอรี่ที่ยาวขนาดนี้มาก่อนนะคะนี่ อันนี้ยังไม่เคยเห็น อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะ แต่ก่อนก็จะเห็นแค่นี้หรือว่ายาวกว่านี้นิดนึงนะคะนี่ จะเท่านี้หรือว่า เท่ามือของเราชี้ประมาณนี้ แต่ว่ายาวๆแบบนี้ยังไม่เคยเห็นนะคะ จะเป็นตัวใหญ่แน่นอนเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ทุกคนคะทุกคนคิดเหมือนเราไหมคะว่าต้องหาใบมะพร้าวหรือว่า ใบอะไรมาใส่ให้มันอีก ทุกคนคิดเหมือนเราไหมคะ เพราะว่าเวลาเขา ไข่เนี่ยเขาจะได้มีที่จับนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะที่เหมือนต้นทอเสือ ต้นผือหรือว่าต้นอะไรนะคะ มาปลูก ให้เขาไต่ขึ้นไปไข่แล้วเขาจะได้เก็บไข่นะคะนี่ ถ้าให้ดีไม่อยากให้พี่เชอรี่ของเราหนีนี่เราต้องเอาดางมาล้อมไว้นะคะ ดางที่มันเป็นตะข่ายสีฟ้านะคะนี่ เอามาล้อมไว้ตรงนี้นะคะ พี่เชอรี่ของเราจะได้ไม่ไต่ไปไหนนะคะ ถ้าเราไม่ล้อมเนี่ยมันจะไต่ขึ้นเต็มเลยนะคะ นี่ตรงขอบบ่อนะคะ น้ำถึงไหนเขาก็จะไต่ออกถึงนั่นนะคะนี่ โอ้ยปลาปลาปลา โอ้ยอยากจะเห็นจังเลยว่าปลาอะไรเนาะตัวใหญ่หรือเปล่า นี่นะคะ หอยเชอรี่ตรงนี้เยอะนะคะ บ่อนี้จะเป็นตัวที่ใหญ่มาก โอ้ยร้อนนะคะทุกคนดู กล้วยโอ้โห น่าจะได้ตัดแล้วมั้งเนี่ย สุกเต็มที่แล้วกล้วย ทำกล้วยฉาบนะคะ ถ้ากล้วยแก่แบบนี้ทำกล้วยฉาบจะอร่อยมากนะคะ ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวรอ ให้มันสุกก่อนนะคะ ไว้ทำของหวาน ไว้ทำกล้วยบวชชีไว้กินนะคะ นี่ทำข้าวต้มก็ได้ค่ะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพาลัดเลาะรอบบ้านนะคะ พาไปดูนั่นดูนี่ดูพริกดู พี่เชอรี่นะคะ ดูอะไรต่างๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปของเรานะคะ วันนี้ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องท้าวอาทหัวหญ้าเกษตรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า